ให้เห็นทั้งดอกสีขาวทั้งลูกสีเขียว แล้วลูกสองสีแบบนั้นนะคะ กำลังเริ่มจะสุก แล้วก็ลูกที่สุกแล้วแบบนี้นะคะ สีแดงเนี่ย แต่ยายเพชรยังไม่รู้เลยว่านี่คือต้นอะไรนะคะ ให้ดูลูกมันใกล้ๆนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะ สวนรถไฟก็อยู่ด้านหลังของสวนจตุจักรนั่นแหละค่ะ นี่เห็นอาคารนี้ไหมคะ นี่อาคารของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ เออ ตรงนั้นมันก็คือหมอชิดนั่นแหละ คือจตุจักรนั่นแหละ นะคะ อาคารนั้นน่ะ อาคารนั้นก็อยู่ตรงที่เอ่อ ลานจอดรถของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ นี่ก็อยู่ด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นสวนบัวนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีดอกค่ะ ตรงนี้เป็นดงดอกยี่โถนะคะ ในสวนรถไฟ ดงดอกยี่โถค่ะ มีทั้งสีแดงสีส้ม สีชมพู เรียกว่าหลากหลายสีนะคะ ผสมกลมกลืนกันไป กำลังจะเดินจากสวนรถไฟ ไปสวนสมเด็จพระนางเจ้านะคะ ให้ดูความเงียบ รอบตัวเลยค่ะ มีแต่ต้นไม้ ไม่มีคนเลย แต่ไม่ได้เปลี่ยวนะคะ เจ้าหน้าที่เขาอยู่ตลอดทาง แต่ว่าตอนนี้ คนเดียวล้วนๆเลยค่ะตรงนี้